มาดูไฟฟ้าครับเริ่มแรกเลยนะครับ
ไฟฟ้า
ไฟฟ้าสถิต
ไม่มีจดแล้วเนี่ย
ขออนุญาตเนื้อหาบรรยายก็ไปลองอ่านเอาเองเนาะ นะครับไปอ่านเอาเองนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าใครอะไรนะ ไม่เข้าใจด้วยอนาจใจจริงๆเลยแต่ว่าแต่ว่าพวกเราอ่ะเดี๋ยวยังต้องมาเรียนกับครูอีก
มีมาให้
จะเอาอะไร
นะครับหลังจากสอบเนี่ยจะต้องมาเรียนอันนี้ให้จบนะครับ
เขียนไม่ได้มันเขียนได้แค่ยังก็
ก็ไม่เป็นไรก็มาเรียนให้จบเพื่อ
ยังไม่มีแล้วนะ
เดี๋ยวจะไว้สอบอีกรอบหนึ่งแต่ผมคิดว่าพวกเราคงจะติดกันหมดแล้วเนาะ รอบนี้ก็คงติดกันหมดแล้วสบายแล้ว
ครับ
สปอนปากเลย อุ้ยอุ้ยต้องไขว่แล้ว
ขอขอบอกบอกเตือนเตือนไว้นิดหนึ่ง
แบบรัก
ตอนนี้นะเดี๋ยวหลังจากเดือนตุลาไปเนี่ยโควต้าจะเข้ามาเยอะ
ใช่ใช่
คุณแนะนำครับสมัครมันทุกโควต้าไปเลย สองสามร้อยอย่าไปเสียดายครับ
เนาะ
เลือกกับอนาคตอะอย่าไปเสียดาย
งานนี่เข้าใจยัง
สมัครไปเถอะไปไกลแค่ไหนก็ไปไปนั่นแหละไป อย่างน้อยเราไม่ติดเราได้ประสบการณ์นะครับ
ตอนนี้ประสบการณ์เริ่มเยอะ
เออใช่ครับเราจะได้หลายแบบยิ่งอันไหนที่บอกว่า โควต้าสัมภาษณ์อย่างเดียวสมัครเลยสมัครด่วน นะครับสมัครด่วนเลยนะครับสมัครปุ๊บจ่ายตังค์เลยด้วยนะครับกันเขาไม่ให้เราไปสัมภาษณ์นะครับจ่ายตังค์ก่อนเลยแนะนำครับว่าเนี่ยหลังตุลานี้เข้าเน็ตเป็นปัจจุบันนะครับเข้าทุกวันเข้าแล้วพิมพ์เลยโควต้า เข้ามหาลัยปีห้าห้า ปุ๊บเราพิมพ์เลยเฮ้ยต้องห้าห้าหรือหกหกห้าหก
อ๋อห้าหก
ห้าหกใช่ไหมพิมพ์ปั๊บแล้วเลือกเลยครับอันไหนอะที่ มันคณะมันใกล้เคียงกับที่เราวางไว้ในใจ
แอร์สาเขา
สมัครไปก่อนหรือว่าถึงคณะมันไม่ใช่ที่เราชอบแต่มหาลัยเราชอบเฮ้ยก็ไปเลย แล้วก็ไปลองมันเรื่อยไปนะครับ
สุดท้ายก็มีแต่ประสบการณ์
เออมันได้ประสบการณ์จริงมันได้ประสบการณ์อย่างน้อยเราได้ไปเที่ยวที่อื่น มันไม่เยอะหรอกครับเสียตังค์ตังกินอ่ะเยอะกว่าที่เราเสียไปกับเรื่องพวกนี้อีกนะครับจริงๆอ่ะต่อ
โอเค
อาจจะไม่ติดเชื่อ
ไฟฟ้าครับไล่มาเลยครับอันแรกเลยนะครับ
นะ
ไม่
เมื่อไหร่ก็ตามมีประจุ บวกประจุลบเป็นไงกันเนี่ย
ดูดกัน
อ่ะประจุบวกกับลบดูดกันเนาะ นะครับถ้าประจุบวกกับบวกอ่ะ
อยากเรียนไปข้างไหน
ผลักกัน
ผลักกัน
เกษตรปอยากเรียน
โอเคนะครับคราวนี้ แรงที่มันดูดกันหรือผลักกันครับเราเรียกมันว่าแรงไฟฟ้า
ผู้ชาย
นะครับ แรงไฟฟ้าครับจำสูตรได้ไหมเพิ่งจะเรียนไปครับ ประจุก้อนแรกเนี่ย คิว หนึ่ง ประจุก้อนที่สอง คิว สอง
เค คิว สอง
ห่างกันเป็นระยะ R ครับ
F F เท่ากับ
F เท่ากับ
เค คิว หนึ่ง คิว สอง
K คิว หนึ่ง คิว สอง ส่วนด้วย R กำลังสอง
สองเลยโอ้ตาย
โอเคนะอย่าลืมนะมี R กำลังสองนะ
อะไรดีคือ
แรงไฟฟ้าอันที่สองครับรู้รู้จักทุกอย่างตัว K รู้เนาะ
เค คิว
K เก้าคูณสิบยกกำลังเก้าถูกไหม
ส่วนอากำลัง
นะครับตัว K อันถัดมา สนามไฟฟ้า ตัว E ถูกไหมครับ สนามไฟฟ้าสูตรคือ
คิว
K Q
E
ส่วนอา
ส่วนด้วย R ยกกำลังสอง
ไอ้จำได้
สนามไฟฟ้ามีสองแบบ ถ้าเป็นสนามของประจุบวกครับ พุ่ง พุ่งออกนะครับ บวกพุ่งออกนะครับ
เรา
บวกพุ่งออก
เสมอ
โอเคเนาะ แต่ถ้าเป็นสนามไฟฟ้าของประจุลบ พุ่งเข้านะครับ ลบพุ่งเข้า
สองแน่
นะ โดยสนามไฟฟ้า จำเป็นจะต้องตั้งฉากกับผิวเสมอนะครับ สนามที่พุ่งออกหรือพุ่งเข้าต้องตั้งฉากกับผิวเสมอ สังเกตสนามไฟฟ้าเนี่ยเวลาเราอยู่ไกลมากๆ สนามไฟฟ้าจะมีค่าเป็นไงครับ
เดี๋ยว
มันก็จะน้อยลง เพราะมันแปรผกผันกับระยะห่างถูกไหม นะครับ เพราะฉะนั้นระวังด้วยนะครับ ระวังด้วย
เลย
เห็นไหม ตัวถัดมามีอะไรอีกครับ แรงแรงไฟฟ้าละ สนามไฟฟ้าละ
วี
อ่ะศักย์ไฟฟ้า
มาสองลูก
นะครับศักย์ไฟฟ้าตัว V ครับ สูตรคืออะไรครับ
เค คิว อาร์ เค
อ่ะ เค คิว ส่วนด้วย R
โอ้ย
นะครับศักย์ไฟฟ้า
เฮ้ยมันอันตรายเว้ย
แต่อย่าลืมนะครับสองตัวนี้เป็นปริมาณเวกเตอร์นะครับ เวลาคิดให้คิดแบบเวกเตอร์ แต่ถ้าศักย์ไฟฟ้าเป็นปริมาณสเกลาร์ครับ สนใจทิศทางไหม
ไม่
จับบวกกันให้หมดเลย แต่อย่าลืมครับต้อง คิดเครื่องหมายด้วยครับ ต้องคิดเครื่องหมายไปด้วยนะ เป็นประจุลบคิดประจุลบ เป็นประจุบวกคิดประจุบวก โอเคนะครับ
อะไร
นอกจากนี้สูตรของศักย์ไฟฟ้ายังมีอีกสูตรหนึ่งครับ ก็คือสูตรนี้ครับ งานที่ใช้ในการลากประจุครับ
ถ้าเกิดว่าลงนี้
จะมีค่าเท่ากับ
รู้ว่ามันเรียน
วีสอง ลบด้วย วี หนึ่ง สูตรนี้จำได้ไหม ตัว W นี้ก็คือ งานในการ ลากประจุ โอเคนะครับ ไอ้ วี หนึ่ง วี สอง คืออะไรครับ สมมุติว่ามีประจุอยู่อันหนึ่ง เป็นประจุ Q ตัวใหญ่ มีจุดอยู่สองจุด มีจุด อันนี้เป็นบวกนะ เป็นประจุบวกแล้วเนาะ ตรงเนี้ยคือ วี สอง ตรงเนี้ยคือ วี หนึ่ง กูถามเลย วี หนึ่ง กับ วี สอง ใครศักย์มากกว่า
ที่สอง
อ้าว วี สอง ต้องศักย์มากกว่า เพราะว่ามัน
อยู่ใกล้กว่า
อยู่ใกล้มากกว่า เพราะฉะนั้นเราต้องออกแรงในการลากประจุมาไว้ที่เนี่ย ถูกไหมไอแรงที่ใช้ลากเนี่ยแหละครับ เราเรียกว่าตัว W ครับ
R W เหรอ
โอเคนะ วี สอง ก็คือความต่างศักย์จุดที่สอง วี หนึ่ง คือความต่างศักย์จุดเริ่มต้น โอเคนะครับ อันนี้ก็คือศักย์ไฟฟ้า เรียนอะไรอีก
แต่
ตัวถัดไปก็คือ
คิวเล็กอะ
สนาม
คิวเล็กๆอะ
อ๋อ
เฮ้ย
ตัวถัดไปก็คือเรื่องของ
มันก็ถึงเจ็ดโมง
ศักย์ไฟฟ้า นะครับแล้วก็สนามไฟฟ้า ในตัวนำทรงกลม
เป็นเด็ก ชั่วโมง
นะครับสิ่งที่เราควรจะรู้ก็คือเมื่อไหร่ก็ตามมีทรงกลมครับที่เป็นตัวนำนะ เราเอาประจุยัดใส่เข้าไปปั๊บ ประจุบริเวณผิวครับ มันจะไปอยู่แค่ที่ผิวอย่างเดียว ประจุไม่สามารถเข้าไปอยู่บริเวณใจกลางของทรงกลมตัวนำได้ นะครับประจุจะกระจายอยู่รอบๆผิวอย่างสม่ำเสมอถ้าผิวมันสมดุล นะครับเพราะฉะนั้นสนามไฟฟ้าภายในตัวนำทรงกลมเนี่ยจะมีค่าเป็นศูนย์ สนามไฟฟ้าบริเวณที่ผิวของมันครับถ้าสมมุติว่าทรงกลมนี้รัศมีเป็นตัว A นะ จะหาได้จากสูตรก็คือ เค คิว
อะไร
ส่วนด้วย A กำลังสอง
อะไร
อ๋อไม่ค่อยดูมันมี
ซื้อซื้ออะไร
R in อะ
ไม่
อ่า แต่ถ้าสมมุติว่ามันอยู่ข้างนอก
เฮ้ยสามบาทเลยอะ
มันจะกลายเป็นตัว R
ไม่มีค่า เราต้องบวก A ด้วยอะ
ห้าบาท
อ่าถูกต้องครับด้านนอกเนี่ยตัว R ครูวาดจากกึ่งกลางไปแล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องบวกให้วัดจากกึ่งกลางเสมอแล้วกันนะครับถ้าอยู่ข้างนอกครับ ก็ใช้สูตรเดิม เค คิว ส่วนด้วย R กำลังสอง
ห้าบาทเหรอ
อืม ไม่ค่ะ
แต่ถ้าเป็นศักย์ไฟฟ้าบ้างครับ ศักย์ไฟฟ้าข้างนอกเนี่ยเหมือนกัน ก็คือหาได้จาก เค คิว ส่วน R ยกกำลังสอง
นึกว่ามันไม่กินอ่ะจริง
ศักย์ไฟฟ้าบริเวณตรงนี้ครับ
หัว
ศักย์ไฟฟ้าบริเวณที่ผิว
พี่แนท
หาได้สูตรก็คือ เค คิว
ไม่รู้ออกไปซื้อ
ส่วนด้วย A เฉยๆนะเมื่อ
ไม่รู้
A คือรัศมีมันนะที่ผิวก็เอาระยะห่างแค่นี้ไง
ก็เขาไม่มี
พอ แต่ศักย์ไฟฟ้าภายในครับ มีค่าเป็นเท่าไหร่ครับ
ศูนย์
ไม่ใช่ครับ
อ้าว
ศักย์ไฟฟ้าภายใน
เท่ากับ E ผิว
จะต้องเท่ากับที่ผิวครับเลยเท่ากับเค
เออ V ผิวไม่ใช่
คิวส่วนด้วย
E ผิว
A เหมือนกัน เนื่องจากว่าทรงกลมเนี่ยศักย์ไฟฟ้าของทรงกลมครับจะเท่ากันทุกจุดเลย นะครับเราเรียกว่าผิวศักย์สม นะครับเท่ากันหมดโอเคนะศักย์ไฟฟ้า ถัดไปครับ ก็คือเรื่องของ สนามไฟฟ้า สม่ำเสมอ นะครับสนามไฟฟ้าสม่ำเสมอ ก็คือมีแผ่นประจุ มีบวก มีลบ สนามไฟฟ้าก็จะต้องวิ่งจากบวกไปลบ สนามไฟฟ้าตรงนี้ก็คือตัว E ครับ ระยะห่างตรงนี้คือตัว D เราต่อความต่างศักย์เข้ามาครับตกค่อม ขั้วบวกฝั่งหนึ่งขั้วลบฝั่งหนึ่ง ศักย์ไฟฟ้าคือตัว V ศักย์ไฟฟ้าก็เลยจะหาได้จากสูตรก็คือ จำได้ไหมอันนี้
อืม
อ้วนค่ะ
E คูณกับ D นั่นเอง
อะไรนะ
อืม
นะครับถ้าเป็นศักย์ไฟฟ้าของสนามไฟฟ้าสม่ำเสมอ สม่ำเสมอจะเรียงเป็นเส้น นะครับสม่ำเสมอจะเรียงเป็นเส้น <coughs> ตัวถัดมาครับ
ว่า
ตัวเก็บ ประจุ
อืมมันก็มีมัน
ตัวเก็บประจุใช้ตัวอะไร
สี่
คิว
ตัว C นะครับตัว C นะ
อ่า
ตัว C ตัวเก็บประจุเนี่ยเวลาเราจะต่อตัวเก็บประจุมีด้วยกันสองแบบ นะครับแบบที่หนึ่งก็คือแบบอนุกรม นะครับแบบอนุกรม แบบอนุกรมต่อยังไงต่ออย่างนี้ครับตัวเก็บประจุเอามาต่อกันชึบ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  เดี๋ยวนะ ซี หนึ่ง ซี สอง ซี สาม แบบขนานต่อไง
อ๋ออีเว
แบบขนานต่อแบบนี้ครับชึบชึบ
ปลา
ชึบชึบ ชึบชึบ ซี หนึ่ง ซี สอง ซี สาม
มันก็
เดี๋ยวนะอนุกรมอันหนึ่งขนานอันหนึ่ง อนุกรมครับเวลาจะหา C รวมครับจะหาได้จากเศษหนึ่งส่วน C รวมครับ เท่ากับเศษหนึ่งส่วน C หนึ่งบวกเศษหนึ่งส่วน C สอง บวกเศษหนึ่งส่วน C สาม
แล้ว
จำได้ไหม มันจะสลับกับตัวต้านทานครับระวังให้ดีมันจะสลับกับตัวต้านทาน นะครับแต่ถ้าต่อแบบขนานครับ C รวมครับ ได้จาก ซี หนึ่ง บวก ซี สอง บวก ซี สาม
ไม่
แค่ลืม
และสูตรสำคัญครับ
เราไม่ทำไมพอของเรา
ที่จะต้องจำในเรื่องนี้ครับสูตรนี้มันจะคล้ายกับกฎของโอห์มครับ C เท่ากับ Q คูณ V อ๋อขอโทษครับผิด Q จะเท่ากับ ซี วี สูตรนี้จะช้าคล้ายกับกฎของโอห์มในเรื่องนู้นก็คือเอาไว้หาความสัมพันธ์ว่า Q ที่ผ่านแต่ละตัวเท่าไหร่ V ที่ตกคร่อมแต่ละตัวเท่าไหร่แต่เราอย่าจำเราอย่าลืมครับสิ่งสำคัญของมันมีเหมือนกัน ถ้าเป็นวงจรอนุกรมครับจำไว้เลย Q เท่า หมายความว่าไงครับ Q ที่วิ่งผ่านทุกตัวครับ จะต้องเท่ากันหมด นะแต่ถ้าเป็นแบบขนานอะไรเท่าครับ
วี
V เท่าครับ ความต่างศักย์ที่ตกคร่อมแต่ละตัวแต่ละตัว ต้องเท่ากันหมด นะครับอันนี้ก็คือเรื่องของ ไฟฟ้าสถิต